STECH นะครับ STECH นะครับ part 2 นะตัวนี้ STECH ครับ part 2 ราคาปัจจุบัน2บาท50 ตังค์ราคาเส้น200 วัน2บาท77 ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200 วันมุมมองเป็นลงถูกไหม ดูภาพใหญ่ของ STECH ครับภาพใหญ่ของ STECH เนี่ย ไม่ต้องปรับไป Time Frame ไหน Time Frame Day ก็สามารถเห็น STECH ตั้งแต่เข้าตลาดได้ STECH เป็นหุ้นเพิ่งเข้าตลาดครับ และปรับฐานเรียบร้อย รอบหุ้นของ STECH แพงจะอยู่ราคาประมาณ 3บาท70ถูกจะอยู่ราคาประมาณ2บาท40เนาะโซนนี้คือโซนถูกนะครับ ซึ่งแน่นอนรอบหุ้นจากแพง ลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพง ถูกกำลังจะไปแพงนะครับ รอบหุ้นประมาณนี้ รอบหุ้นประมาณนี้นะครับคำถามคืออัพ STECH ทำไม ที่อัพตัวเนี้ยยังไม่ใช่จุดเข้านะ บอกก่อนว่ายังไม่ใช่จุดเข้า แต่เป็นการเฝ้าระวัง เพราะตอนนี้จากการที่หุ้นตัวนี้ขึ้นไป test เส้น200 วันเป็นครั้งแรกแล้วย่อมันเป็นเรื่องปกติ คุณต้องโดนแรงขายจากฝั่งนี้สาดลงมาใส่แน่นอน เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้กำลังย่อตัว ตอนนี้กำลังย่อตัวนะครับ และมีโอกาสถ้ามีแรงซื้อดันกลับจากแนวรับ ก็จะกลับไป test เส้น200 วันได้อีกครั้ง อย่าลืมนะ อารมณ์ตลาดเป็นหลักด้วยตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการเฝ้าระวังเมื่อ STECH แท่งถัดไป ไม่ได้หมายถึงแท่งพรุ่งนี้นะ แท่งถัดไปแท่งไหนที่มีอาการปิดเขียว จะเห็นแรงซื้อเข้ามาในแนวรับนั้นๆแน่นอน จึงทำแผนไว้ก่อนนะครับ กรอบปัจจุบันของ STECH เนาะกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าไปข้างหน้าแบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันเอาราคาแบบต่ำสุดเลย เอาราคาต่ำสุดเลย แต่รอบหุ้นคุณเห็นแล้วนะ รอบหุ้นคุณเห็นแล้วนะ ว่าลงมาถูกกำลังจะไปแพงตอนนี้ย่อตัวอยู่ แต่เทรนเป็นขาลงถ้าอ่านใน day นะครับ และที่สำคัญกรอบปัจจุบันที่เราจะอ่านปัจจุบันนี้ การที่เราจะปั้นพอร์ตหุ้นตัวใด หรือการที่เราจะเล่นเก็งกำไรเล่นรอบหุ้นตัวใด เราควรจะได้ในราคาแนวรับในกรอบปัจจุบันคำถามคือตัวนี้ปั้นได้ไหม เหมือนคลิปที่แล้วเลย ที่อธิบาย UBE ไปดูงบการเงินหรือยัง หนี้สินสินทรัพย์กำไรสุทธิ LE LA ปันผล รูปแบบบริษัทผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ดูไปหรือยัง จาก100คะแนนคุณให้กี่คะแนน ถ้าเกิดคุณให้เกิน70คะแนนได้ คุณก็สามารถนำตัวนี้มาปั้นพอร์ตได้ คุณต้องพิจารณาด้วยตัวคุณเองก่อนแต่ตอนนี้ล่ะกราฟอยู่ในโซนถูกแล้ว แต่ยังไม่มีแรงซื้อชัดเจน ต้องรอดูแท่งถัดไป ไม่ใช่หมายถึงแท่งพรุ่งนี้นะ อาจจะเป็นแท่งอาทิตย์หน้าก็ได้ นะครับ เพราะตอนนี้ตลาดมันยังย่ออยู่ไง ตลาดแรงขายเยอะ แรงซื้อมันจะเข้ามา มันอาจจะช้า มันอาจจะการขึ้นของหุ้นน่ะมันช้า การลงยังกับลงลิฟต์ ยังกับตกเหวถูกไหมนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้านะ อันนี้แนวต้านในกรอบปัจจุบัน2บาท98ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน2บาท36ตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่267ครึ่งทาง2บาท67ตังค์ 2.67 อ่ะโอเค ซึ่งแน่นอนตอนนี้2บาท50ราคาปิด STECH 2บาท50ซึ่งแน่นอนเป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท67ตังค์ถึง2บาท36สตางค์ โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ STECH คือเหนือ2บาท67ตังค์ถึง2บาท98ตังค์ โซนได้เปรียบ แต่ยังแรงซื้อยังไม่ชัดเจน รอปิดเขียวในแท่งถัดไปก่อนนะครับตอนนี้เราก็มาสรุปแผนกันก่อนนะครับ แนวรับแรก2บาท48ตังค์ แนวต้านแรก2บาท60ตังค์วันนี้ก็ลูดมาได้แรงนะ ลูดมาได้แรงนะครับ แนวรับถัดไป2บาท44ตังค์แนวรับหลังพิงฝาใช้โลสุดท้ายของกรอบเลย2บาท36สตางค์หลุดก็เลิกนะ หลุดก็เลิกนะครับ แนวต้านแรก2บาท60ปิด2บาท50นะครับ ใช้2บาท56ตังค์เป็นแนวต้านแรกด้วย เป็นแนวต้านก่อนแนวต้านแรก เพราะมันปิดลึกไงมันปิดลึกใช่ไหม เราจะไปใช้แนวต้านแรก2บาท60มันอาจจะไกลไปงั้นเราใช้2บาท56ตังค์แนวต้านก่อนแนวต้านแรกนะครับแนวต้านถัดไป2บาท67ตังค์ ค่ากลางนะ นี่ค่ากลางเลยนะกระโดดขึ้นไปค่ากลางแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปจากค่ากลางถ้าเหนือ2บาท67ตังค์ได้หรือเหนือ2บาท77สตางค์ได้เนี่ย มุมมอง STECH จะขึ้นได้ดี แนวต้านถัดไปคือ2บาท74ตังค์ แนวต้านถัดไป2บาท82 ตังค์ ถ้าตัวนี้ขึ้นมาเหนือ2บาท77ได้เนี่ยมุมมองจะเริ่มกลับเป็นขึ้น ได้อีกรอบหนึ่งหมายถึงอ่านโดยเส้น200วันนะครับแนวต้านถัดไปจาก2บาท82 2บาท90 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ ของ STECH คือ2บาท98 สตังค์ครับ จะวางแผนเทรดปั้นก็ได้หรือว่าจะวางแผนเทรดเก็งกำไรก็ได้แต่ตัวนี้ผมจะวางแผนเทรด เก็งกำไรไว้ให้เล่นรอบไว้ให้เพราะว่าในกลุ่มเรียนเนี่ยเขามีการช่วยหาหุ้นไงการช่วยหาหุ้นเขาก็หาตัวนี้มาให้ผมก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบว่าเขาก็เล่นรอบกันในกลุ่มเรียนเขาก็เล่นรอบกันในกลุ่มเรียนแล้วเขาก็วาง stop loss ที่เขาไหว นะครับแต่ก็เลยบอกก่อนว่างั้นก็ต้องขอบคุณสมาชิกกลุ่มเรียนด้วยนะครับที่บางท่านก็ช่วยหาหุ้นด้วย ผมก็ได้มีหุ้นมาอัพมีหุ้นมาอัพแนวรับดีๆ เพื่อแบ่งปันในโซนของช่องนะครับในโซนของช่องนะแล้วตอนนี้ก็บางคนเขาก็เขาเรียกกันนะเริ่มชำนาญเรื่องกราฟมากขึ้นนะครับเราก็เรียนกันมานานแล้วนะครับ เข่าเอ็นเนี่ยเข่าเอ็นนะอย่าลืมนะแท่งนี้คือปิดแดง เรายังไม่สนใจเราสนใจที่แท่งปิดเขียว ที่แท่งปิดเขียวนะครับ เข่าเอ็นเราจะให้อยู่ที่2บาท36เลย สุดทางสุดทางสุดทางนะ นี้เลย รอบใหญ่รอบใหญ่ buy sell ประมาณนี้สรุปแผนเล่นรอบ STECH เก็งกำไรเล่นรอบ แนวรับแรก2บาท48ปิด2บาท50แนวรับถัดไป2บาท44แนวรับถัดไปเป็นแนวรับสำคัญ2บาท36ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา เป็นจุด stop loss หรือใช้แนวรับ2บาท44เป็นจุด stop loss ก็ได้แต่อย่าลืมยังไม่ใช่จุดเข้า เพราะแท่ง day ยังไม่ปิดเขียว ยังไม่ปิดเขียวนะครับแนวต้านแรก2บาท56แนวต้านถัดไป2บาท60แนวต้านถัดไป2บาท67แนวต้านถัดไป2บาท74แนวต้านถัดไป2บาท77และ2บาท80ตังค์ตรงนี้อาจจะมีย่อนะระวังนิดหนึ่งนะครับ แนวต้านถัดไปถ้าชน2บาท74ชน2บาท80แล้วย่อไม่หลุด2บาท70ไม่หลุด2บาท67มุมมองจะเป็นการขึ้นต่อ มีโอกาสกลับไปหา2บาท80ได้อีกครั้งและแนวต้านถัดไป2บาท90ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้คือ2บาท98สตางค์ครับ คำถามคือ แล้วจะรู้ได้ยังไง จุดเข้าของ STECH คือตอนไหน สมมตินะ วันนี้ทำโล2บาท48ไฮ2บาท60พรุ่งนี้วัดใจ พรุ่งนี้ถ้าปิดเขียว ไม่หลุด2บาท48จะดีมาก ต้องไม่หลุด2บาท48นะถ้าหลุด2บาท48จะไหลลงต่อ จะลงไปหา2บาท44และ2บาท36ก็เราก็ยังไม่เข้าอยู่ดี แต่ถ้าพรุ่งนี้ปิดเขียวปุ๊บไม่หลุด2บาท48แล้วปิดเขียว ไปชนเหนือ2บาท56และ2บาท60ได้หรือเหนือ2บาท60เลยเนี่ยโอ้โห เป็นการชัดเจนเรื่องที่ว่าแรงซื้อดันกลับในแนวรับนี้แน่นอน แต่ขอให้เขาปิดเขียวเต็มแท่งก่อนห้ามหลุด2บาท48ถ้าปิดเขียวให้ดีควรปิดเขียวเหนือ2บาท60ด้วยห้ามแย่หลุดโล2บาท48สตางค์เด็ดขาด ประมาณนี้ครับสรุปแผน STECH อีกหนึ่งรอบ แท่งนี้คือแท่งแดงเท่ากับแรงขาย ถึงแม้จะเป็นในกรอบแนวรับในกรอบปัจจุบันก็เถอะคือใต้2บาท67ตังค์ถึง2บาท36ตังค์ ยังไม่ใช่จุดเข้ารอแท่งถัดไปไม่ได้หมายถึงแท่งพรุ่งนี้อาจจะหมายถึงแท่งอาทิตย์หน้าที่แท่งที่มันปิดเขียวและไม่ทำ นิวโรใหม่ คือไม่ทำแนวรับแรกต่ำกว่าเดิม สมมุติแนวรับแรกสมมุติแท่งพรุ่งนี้สมมุติเลยสมมุติแท่งพรุ่งนี้ เปิดมาปุ๊บไม่หลุด2บาท48แล้วปิดเขียวเหนือ2บาท56หรือปิดเขียวเกิน2บาท60มุมมองจะเป็นแรงซื้อทันที มุมมองจะเป็นแรงซื้อทันทีนะครับก็รอดูนะครับว่าแท่งพรุ่งนี้และแท่งอาทิตย์หน้าเนี่ยแท่งไหนจะเป็นแท่งแรงซื้อ ในแนวรับนะครับเราหาแท่งแรงซื้อในแนวรับแท่งแรงซื้อในแนวต้านเราไม่เอานะแบบเนี้ย แท่งเขียวในแนวต้านเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอา เราเอาเนี่ยแท่งแบบเนี้ยเนี่ยแท่งเขียวในแนวรับ แท่งเขียวในแนวรับ ประมาณนี้นะอันนี้แดงยัง อันนี้แดงรอเขาปิดเขียวก่อนและไม่ทำโรใหม่ด้วยและไม่ทำโรใหม่ด้วยนะครับ STECH Part 2 ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ